คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูหวยมาเลกันต่อ หวยมาเลงวดที่ผ่านมาออก สองสามแปดศูนย์ศูนย์ สองสามแปดศูนย์ศูนย์ สองสามแปดศูนย์ศูนย์มีไหมมาเลขศูนย์ตัวเดียว สูตรที่หนึ่งก็พลาดไปนะครับ สูตรที่สองก็พลาด สูตรที่สามมาตัวเดียว ก็ถือว่าหลุด สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สองสูตรนี้เราจะมาคำนวณคำนวณใหม่ <coughs> แต่สูตรนี้ก็จะใช้สูตรเดิมอยู่ สองสูตรนี้หลุด เอามาดูวิธีคิดวิธีคำนวณกันต่อสูตรมีอยู่ว่าร้อยบวกสิบล่างบวกหน่วยล่าง สามตำแหน่งนี้นะครับ ได้เท่าไหร่ก็ไปบวกแปดคงที่ จะได้เลขเด่นสองตัวมาหนึ่งตัว สามบวกเก้าได้สิบสองลงท้ายเลขสอง สองบวกห้าได้เลขเจ็ด เราก็ใส่เลขเจ็ด เจ็ดบวกแปดคงที่ก็ได้สิบห้าก็ใส่เลขห้า งวดต่อมาเข้าที่เลขเจ็ด บนล่างเลยนะครับ ต่อไปสี่บวกหนึ่งบวกเจ็ด หลักร้อยแล้วก็สิบล่างหน่วยล่างนะครับสามตำแหน่ง สี่บวกหนึ่งได้เลขห้า ห้าบวกเจ็ดได้สิบสองก็ใส่เลขสอง สองบวกแปดคงที่ได้สิบก็ใส่เลขศูนย์งวดต่อมาเข้าที่เลขสองต่อไปเก้าบวกแปดบวกแปด เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ดลงท้ายเลขเจ็ด เจ็ดบวกแปดได้สิบห้าก็ใส่เลขห้า ห้าบวกแปดคงที่ก็ได้สิบสามก็ใส่เลขสาม งวดต่อมาเข้าที่เลขสามนะครับ ดูเข้าหลักสิบบนทั้งนั้นเลย ต่อไปสองบวกศูนย์บวกศูนย์ สามตำแหน่งนี้นะครับ สองบวกศูนย์บวกศูนย์ก็ได้เลขสอง สองบวกแปดคงที่ก็ได้เลขศูนย์ เพราะฉะนั้นหวยมาเลของเรา งวดประจำวันที่ ยี่สิบสองได้เลขเด่น เลขสองและเลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์มาอีกแล้ว มาเล วันที่ยี่สิบสอง เมษายน หกหก ได้เลขเด่น เลขสองและเลขศูนย์ สูตรที่สาม สูตรที่สองจะมีเลขสามเลขสี่ สูตรที่สามจะมีเลขห้าและเลขแปดนะครับ จับสามสูตรชนกัน แอดฟันสูตรแรกเหมือนเดิมคือสูตรเด่น ส่วนใครเห็นต่างก็เอาสองสูตรนี้ไปจับก็ได้ จะเอาหลักไหนยืนก็ได้ที่เด่นๆก็สองสูตรนี้แหละ จับชุด สองสามสองสี่ สองห้าสองแปด ศูนย์สามศูนย์สี่ ศูนย์ห้าศูนย์แปด ฟันเด่นให้สี่ชุดข้างหน้าสี่ชุดเด่น และสี่ชุดรองนะครับ สมาชิกชอบชุดไหนก็ ก็แล้วแต่หรือจะซื้อกันไว้ด้วยก็แล้วแต่ บางทีก็มาตัวรอง เอาใครจะดูหวยไทยก็ช่องนี้เลย อ้ายเซียงสตูดิโอ ใครจะเข้ากลุ่มก็ add ไลน์ตามนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย